มากินเขาน้ำกันเด้อไอ ปลาแดดตัวเอาเบื่อลงเตีมพรองเหตุขอนแล้วคนในทัวแ์กงจะกลัวเทียงหน้าโคกปัาคุ้งตำบักพุ้งใส่ผู้ดองและปลาแดดตวงเมื่อนี้เพิ่นพวงติ้งปลาดุกกบลงพุง